พี่น้องพ่อมช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ ไม่สัมผัสแน่เป็นหยังก็ว่าฮะ
อหย่าง
เป็นหยัง
เรื่องหยัง
บ่ไปเฮ็ดอีหยังอยู่เทิงทางด่วน
เอาขับรถพังงานนี่
มันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรไม่ได้เกิดอะไร
ไม่น่าเชื่อแทบช็อก
คือว่าตายเลยที่มาซอกกันอย่าง
<laughs> เอามันค่าช็อกอยู่บ้านในตายเนาะ
โอ้ยุ่งกัน
ห่วย
ยุ่งไรบ่
ฮะ
ยุ่งไรบ่
กันบ่ปานใดนะเออ แต่ว่าจักหน่อยก็บ่แน่เออบ่ต้องฮอดติฮือได้แปดคลิปแล้ว
โอ้โห
อย่าว่า
ไปบังไปเลยนั่งขี่ทั้งทางด่วนอยู่
โอ๊ยมันเป็นตาหน่ายแท้
ว่าเดี๋ยวว่าพลเลยซื้อมันรถติด
ติดคักติดแน่ติ
เออ
ไปนอนไสยังรถติดกะดอกกะเดี้ย
พระรามสอง
อ๋อแปลว่าเจ้ามาแต่บางบอนติ
ลืมไปว่ามันเป็นวันศุกร์
เฮ้ย
นอน
รถออกมารถออกบ้านมาทางพี่หลาย
เนี่ย
เออ
นอนเมียงเจ้าของเหรียญอยู่บัดนี้อ้าวว่ะ
โอ้ยตั้งบ่ตายเด้เนาะมาสูนแท้
ก็เลยจับจีพีเอสแดงจื้อคือคือว่าลุกตึงแทงมาเลย
นี่พากันมานอนอยู่นี่ใกล้ๆนี่
นี่เลย
ที่แรกว่าสิกลับคืนไปนอนพู้นล่ะมันคือสิไกลโพดเทิงย้านรถติด
บ้านใคร
สามสิบโลในกรุงเทพนี่ก็ไกลเดะเพราะว่ารถมันติด
บ้านใคร
บางบอนข้อยไปนอนบางบอนนำแม่
โอ้
แม่แหลมแหมก็เลยพากันว่าอั่นออกมานอนพี้เบิ่งแต่งหน้าแล้วแล้วนอนโอ๊ยสบายแท้ว่ะ
มึงหาไปที่กัน
ฮะไปหน้าเวทีบ่
แม่กล่องไม้นะ
ไสล่ะ
ลองแม่กล่องไม้นะ
ต้องอะไรเนี่ย
<laughs> ลองแล้วเด้นี่พะนะ
เอาแล้วเนาะ
ลองแล้วเด้นี่
ซื้อมาหกเจ็ดมือแล้วมันติดใส่แอปไทยอีกได้ไอ
แอบยังอีก
จะฟ้องใส่แอปไทย
เดี๋ยวโอ้ยย่าไงดิ
<laughs> ไปแต่งหน้าแล้วแล้วพากันหาถ่ายแต่งหน้าแล้วก็หาถ่ายคลิปตั่ว เอ้า ย่างนำก้นนำก้อยไสล่ะอีน้อยน้อยอยู่ทางหน้าบ่
อ้าวคือดีแท้มันได้
ว้าวพู้นเด้อยู่ทางหน้าอีหลี
แกงกินเนาะเย็นดิ
พู้นอยู่ไกล โอ้
ตกใจหมดนี่ตกใจดีนะเมื่อกี้
แหมเบียโอ๊ยป๊าดคนหลายค่ะ แตกบ่กำลัง ขอปงปงแปงแปงสิทดสอบครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
รถติดแฮงแม่
แม่นมื้อนี้วันศุกร์เด้หนู วันนี้วันศุกร์นะคะลูก
บ่กี่กิโลไหมครับใช้เวลาต้อง
ได้ยืนท้ายเอง
เว้ยอย่าว่านี่ แม่พักอยู่นี่
ว่า
อืมใกล้ๆนี่
ของจักบาท
ขี่รถขวมทงมานี่
ว่า
เออ
โอ้ตื่นสวยเลยตัว
ว้าย <laughs> บึงพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจเยอะแยะเลยนะคะ เบิ่งขออนุญาตถ่ายทีมเบื้องหลังก่อน ได้หยังกินน้อ
ทอดปลาทอดปลา
หอมหวยหวย
ทอดปลาทอดปลา
ทอดปลาโอ้ย
มื้อนี้ก็ไปหาปลามาอีกเด้มื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนี้จากมันก่อน เดี๋ยวกูสิอยู่พี่ดอกกูเป็นยาสูบปลาจะแม่นมันได้หลายบ่อ้าย
โอ้ได้บอลสองถังหมด
ติปลาหยังปลาขาวปลาเข็งปลา
ปลาเข็งมันจะมีไง
โอ้ยคือบ่ปน
ปลาเข็งปลาคอปลากระเดือดมันจะมีไง
ปลากระ ปลากระเดิดบ่อันนี้ละ
นี่อยู่ข้างหลังเขานี่ไหม
ปลาเข็งแหม
ฮะ
ปลาเข็งแหม
ปลาเข็งมันจะมีไงได้เมียสองเสีย
ผู้ต้มปนแน่ ใส่ว้ายสะเทือนดาก <laughs> พี่จากนี้ก็ได้ล่ะได้ล่ะไปอยากเบิ่งโอ้ยพี่น้องโอ้ยประเด็นดีดีจ้ะว้าวอุ้ยเอาแม่ปะนะอุ้ยบ่เกรงใจละเด้
พูดอะไร
หาหลอกกินนี่เลียว <laughs> ไปคลิปนี้เป็นการเลาะกินนะคะหาเลาะหาอยู่หากิน
อีท่านหนึ่งเห็นท่านแล้วเนี่ย พี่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 ให้เบิ้งให้เบิ้งพี่กันเฮ็ดนะพี่พี่พี่
เออเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
ว่าก็จะเฮ็ดแล้วเราบ่
ปาดหัวแต่สิเคยมาถ่ายกับทีมเบื้องหลังมิตาอันไอ้อันดีแล้วเป็นคนอันอันนี้เด้
พี่พี่พี่เขาจะขั้วนี่พี่
ใช่ล่ะ
พี่
มีม
พูดน่ะหลายมาขนาดพูดน่ะ
ใส่ปลาเข็ง
พูดน่ะ
อุ้ยอุ้ยปาดมันได้หลายอีหลีปาดมันก็
พูดน่ะ
อุ้ยทำงานกันเป็นทีมเลยทีเดียว
เบิ้งปลาเข็งมีแต่เมียไงพูดน่ะเห็นบ่พูดน่ะปลาเข็งปลาดุกปลาคอพูดน่ะ
เปิดอุ้ยปลาคอแหม่อุ้ยเฮ็ดดีแท้
แต่เมียไงปลาเข็งเมีย
อุ้ยเฮ็ดดี
ทีมงานมาหลับมานอนครับนะ
เออ อันนี้ไทยทีมงานบ่หลับบ่นอนค่ะพี่น้องปัดจังหมดที่สิเคยมาถ่ายทีมเบื้องหลังเด้นี่บ่คิดว่าปัดเพิ่นหมานอีหลีหมานหมานได้ค่ะหมานหมานหมานปัดปัดแล้วเพิ่นก็คั่วคั่วแบบดีพร้อมนะ
น่ะ ไปเอาข้าวเดียวนี่นี่ เออ ไปเอาข้าวเดียวนี่นี่
ปื๊ดเฮ็ดจังไดเอาจ้านี่
โอเคมานครับ
เอาแหวาน
พระเจ้าพระเจ้าตั้งไว้ที่แล้วเห็นปะพระเจ้าไปหาข้าวเดียวเนี่ย
เออเออเออ เออเลิศ
เดี๋ยวพระเจ้าก็มาลงไฟต่อเนี่ย
น้ำกรดเพิ่นก่อน
โอ๊ย
ทำก่อน
เอาหมุนวนมาด้วยเนี่ย
ว้าว ปาดพี่น้อง
แสดงว่าหมด
โอ้ แทบช็อกแทบช็อกอีกแล้ว
เอาไปใส่เนี่ย
เอาไปฝั่งโน้นเอาไปฝั่งโน้น
ไปล่างก่อนนะ
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
โอ้เออเลิศเลิศเลิศ
ให้วางไม่ใส่น่ะ
จะมาประกล้าเข้าใกล้ว่า น้ำมันสิฟงใส่ตา อืมเพ่งขึ้นแล้ว
ได้ก็ได้ดิ
อีกนาทีเดียว อีกนาทีเดียว
ได้ก็ได้ดิ ไปไปเยี่ยมพี่แบงค์
ฮะ อุ๊ย มาเก่งใจละเด้พ่อไอ้เนี่ย
เอาบอ
ฮะ
เอา
ปาดพี่น้อง
เอาจานเอาจานมามาแบ่ง
ปาดบ่ขาดชิดฮะ
เอาจานมามาแบ่งไปกิน
ปาดอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ พุ่นน่ะ เดี๋ยวเด้อกลับขึ้นไปหาถุงกันเด้อสิหาถุงใบใหญ่ๆเลย
โอ้ยไปเอามาถุงกันน่ะ
เออนี่เด้ถุงนะมึงนี่แหม่
ถุงกูใส่ของหวานนี่เมสู
เอามึงก็เอาออก
โอ้ทำไมมึงหาไง
กันกูเอามาบ่กันกูเอามากูเอาใบใหญ่กว่านี้เด้
หาไงนะมึงเนาะ
เอากูก็หากินน้ำมันนี่ล่ะ
โอ้กูลังเงิน เอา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 มึงหาไงมาดิเอา
เออนั่นละเออมึงก็ไปเอาใส่กูพร้อมกูเอาหลายเด้
เอาแบบทอดหรือไม่ทอด
เอาทอด อันว่าทอดมึงเสียกูไปเฮ็ดหยังกินกูบ่มีหม่องเฮ็ด
เอาทอดให้หนูหน่อยค่ะ
อิ๊ว
หาง่ายง่ายเด้
เฮ้ยหาไงบักกาก
ผู้ใดผู้ใดอยากได้อีกมา
ฮะ
ไปเอาไปตัวอย่างนี่ไปออเดอร์ไปก่อน ผู้ใดอยากได้อีก
อุ้ยออเดอร์ไปก่อนเพิ่นเด้
อ่ากันกันแซ่บผู้ใดจะเอาอีก
ลูกพี่ว่าออเดอร์ไปก่อน
เอามันก็เบิด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณฮะ
เอามันก็เบิดปะเนี่ย เอามันก็เบิด
โอ้ยอยู่ในซ้ำบักย่างหลาย
เอาเดี๋ยว
ว้าวขอบคุณค่ะป้าแทบช็อกเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหน้าปกกันแล้วก็บ่ใส่เสียได้ศูนย์คือว่าละว่าเราเป็นคนไทยเนาะเราก็เลยอ่านบ่ใส่เสีย ใช่ละคนว้าย
ต้องปลาเค็งมานี่
ทีมงานบ่หลับบ่นอนป้าดพุ่นแหม่พี่น้องปลาเข็งแหม่ไปตะปนแสบคัก
ปลาเค็งนี่เนี่ย
ไปก่อน ขอบคุณเด้อเอานั่นถ่ายเอานิดหน่อยก่อน แต่ว่าไม่ติดติดลิขสิทธิ์ไปก่อน เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ เป๊ะ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ